สนับสนุนโดยเคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกใจใกล้ทุกเวลา
สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify Shampoo แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะแคะคุยแกะเกาเรื่องราวประเด็นลึกประเด็นร้อนต่างๆในแวดวงกีฬาไทยนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับเป็นนักสนุกเกอร์หนุ่มต้องบอกว่าฝีมือดีมากเลยของคนของประเทศไทยแล้วนะครับหลายคนจะคุ้นชื่อเขาดีครับเป็นเจ้าของแชมป์รายการแสงโสมสระบุรีครับนะครับแล้วก็แสงโสมอุบลราชธานีครับเป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ดิวิชั่นหนึ่งสะสมคะแนนที่เพิ่งผ่านมาในคว้าแชมป์ได้สองสนามเลยแล้วก็เป็นเจ้าของสองเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประเทศอินโดนีเซียวันนี้เราอยู่กับคุณขวัญสระบุรีหรือว่าคุณสุชาคลีพุ่มแจ้งครับสวัสดีครับคุณขวัญ
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
แหมหลังจากได้เหรียญทองซีเกมไม่ค่อยได้เจอหน้านะครับเอางี้เริ่มตั้งแต่แรกกันเลยคือผมไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับกีฬาสนุกเกอร์เล่นไม่เป็นคุณขวัญเริ่มเล่นสนุกเกอร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ ครับ ตั้งแต่อายุสิบหกครับ
อืม
ครับ
ทำไมถึงไปเล่นสนุกเกอร์
ก็ ไปดูคุณพ่อเล่น
ครับ
ครับ ทีนี้ก็เลยชอบ แล้วทีนี้ว่าจังหวะพอดีว่าช่วงนั้นเนี่ย พี่ต๋องครับ
ครับ
ก็ดังขึ้นมา
โอ้ยกำลังดังเลย
ใช่ครับ ตอนนั้นกำลังดังเลย ผมก็เลยเฮ้ยอยากเป็น
อยากเป็นมั่งคืออยาก
อยากเป็น
อยากเท่นะอ่า
อยากเก่งอยากเก่งครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วเล่นสิบหกปีนี้ถือว่าช้าไปไหม
ช้าไปไหม ก็ไม่ทราบครับ
อืม
ตอนนั้นผมก็อยากเล่นก็คือ
อยากเล่นอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้เคยเล่นสนุกมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยดูอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปดูคุณพ่อเล่น
ใช่ครับ
แล้วพอบอกว่าได้คุยคุณพ่อไหมว่าเราเราอยากเล่นสนุก
ใช่ครับ อยากคุยว่าอยากอยากจะเล่นสนุกเกอร์ แล้วคุณพ่อบอกว่า
ครับ
อ่ะก็ลองเล่นดู
อืม
คุณพ่อก็เป็นเทรนเนอร์คนแรก
ครับคุณพ่อไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้าม
เพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเด็กผู้ชายแล้วบอกอยากเล่นสนุกเนี่ยพ่อแม่จะไม่ให้เล่นนะกลัวจะเป็นกีฬางานปนันแต่คุณพ่อของคุณขวัญนี่โอเค
ใช่ โอเคครับ
คุณพ่อก็สอนให้ด้วย
สอนให้ด้วยครับ
โอ้โหอย่างนี้จะไม่เก่งได้ไงครับว่าตัวเองสนใจแล้วทางบ้านนี่ให้การสนับสนุนเต็มที่ด้วยนะครับก็คือเริ่มเล่นจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นมาทางบ้านก็ไม่ได้ห้ามอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ไปได้ริ้วเลยนะครับ
ครับ
นอกจากคุณพ่อที่เป็นโค้ชแล้วเนี่ยยังมีโค้ชคนอื่นอีกไหมครับหลังจากเริ่มเล่นมาแล้วเนี่ย
โค้ชคนอื่นเหรอครับ ก็มี อาจารย์กลุ่มดาวคะนองช่วงนั้นผมก็เข้าไปเข้าไปเอ่อสัมผัสกับนักสนุกเกอร์ในกรุงเทพ
ครับ ครับ
ครับก็มีอาจารย์กลุ่มดาวคะนอง
อืม
ครับแล้วก็อาจารย์ลินระยอง
ครับ
แล้วก็อาจารย์กิตเศรษฐี
อืม
ตอนนั้นอยู่สมาคม พ่อค้าไทย
ครับ
นะครับ
อืม
ใช่ผมก็ไปไปไป นั่นแหละครับเรียนรู้วิชาที่นั่น
อ่า แล้วตอนนี้มีโค้ชประจำตัวไหม
ตอนนี้เหรอครับ ที่ผมได้มากที่สุดน่ามาจากพี่ต่าย
ครับพี่ต่ายพิจิตร
พี่ต่ายต่ายพิจิตรครับอาจารย์ต่าย
อ่า ครับ อืมบอกว่าเป็นครูต่ายนะครับเพราะว่าคุณต่ายพิจิตรนี่ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองแกเปิดโรงเรียนสอนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
รู้สึกจะอยู่แถวรัชดานะถ้าผมจำไม่ผิดแถวรัชโยธินเนี่ยบอกบอกรัชดาเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจผิดให้เปิดอะไรแถวรัชดาก็จะมีเนี่ยโต๊ะถ้วยที่อยู่ข้างหน้านะครับเป็นถ้วยรางวัลจากการแข่งขัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
แสงโสม
ใช่ครับรายการที่หกครับอุบลราชธานีครับ
กันที่หกอุบลราชธานีครับนะครับอาจจะดูเล็กไปสักนิดนึงครับท่านผู้ชมวันนี้นั่งซะเต็มหน้าเลยวันนี้ <laughs> ช่วงที่ผ่านมา มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยขวัญฟอร์ม peak มากต้องบอกว่าเป็นนักสนุกเกอร์ที่ฝีมือ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคงไม่ผิดหรอกเพราะว่ามีพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงด้วยแล้วอยู่ดีๆทำไมหายไปหลังจากฟอร์ม peak สุดๆแล้ว
เอ่อช่วงนั้นก็ ต้องไป ช่วยที่บ้าน
ครับ
ทำธุรกิจครับ
อืม
เป็นธุรกิจทางบ้านแฟน
ครับ
ครับ
ทำธุรกิจประเภทอะไร
ประมาณนั้น เกี่ยวกับเครื่องเทศอบแห้งครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าฮะดีไหมครับโอเคเลยไหม
ก็โอเคครับก็โอเค
แล้วทำไมถึงหลังจากไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วทำไมถึงหวนกลับมาที่วงการสนุกเกอร์อีก
ก็ดี ต้องบอกว่า เป็นเพราะว่ามีสปอนเซอร์
ครับ
ดีครับก็อย่าง
ครับ
เอ่อที่จัดเนี่ยก็คือแสงโสม
ครับ
ใช่ไหมครับแสงโสมจัดขึ้นมาหกเจ็ดรายการเนี่ยสมัยผมเนี่ยมีแค่รายการสองรายการ
โอ้ปีนึงแข่งสองครั้งเอง
ปีหนึ่งแข่งสองครั้งก็คือทำให้
อืม
ไม่รู้ว่าจะ นั่นแหละครับทำให้ผมเริ่มเริ่มแบบ
อืม
ห่างหายไป
ครับ
ครับพอมาช่วงเนี้ยคือแสงโสมเป็นเป็นสปอนเซอร์หลัก ทำให้อยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อื
ใช่ครับใช่ครับ
ม คือกลับมาแล้วทำได้ดีด้วย
ก็ต้องเนี่ยครับขอบคุณแสงโสมแล้วครับ
ครับได้ผู้สนับสนุนดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สาเหตุหนึ่งที่นอกจากได้ผู้สนับสนุนที่ดีแล้วก็มีรายการดีๆให้เล่นเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะเราเห็นน้องชายแล้วคือแจ็คสระบุรีเนี่ยไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพโลกหรือเปล่า
มีส่วนด้วยครับมีส่วนด้วยเพราะว่าเห็นในความพยายามของเขา
อืม ครับ
นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเขาพยายามเต็มที่เลยเราก็คุยกันมาตลอด
ครับ อืม
มีอะไรก็คุยกันมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ ก่อนไปเล่นอาชีพ
ครับ
นะครับหนึ่งปีก็คือไปเล่นสมัครเล่นโลกก่อน
อืม
แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จกลับมา
อืม
นั่นแหละครับทำให้ผมคิดว่า ชื่นชมในความมุ่งมั่นของเขา
ก็ทำให้
ครับก็เลยก็เลยเอออยากจะกลับมาตั้งใจซ้อมอีกสักพักหนึ่ง
ทำให้เรามีไฟตามไปด้วย
อ่า ทำให้ใช่ใช่ใช่มีส่วนครับมีส่วน
ขวัญกับคุณแจ็คนี่สนิทกันไหม
สนิทครับ
อืม
ส่วนตัวก็สนิทกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะบางทีเราอาจจะไม่ได้คุยกันมาก
ครับ
ครับเพราะว่าอยู่กันคนละที่ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวแต่ก็สนิทกันครับสนิทกัน
อืม ก็บางทีด้วยความเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับแค่มองตาก็รู้ใจแล้วนะตอนเด็กๆมีทะเลาะกันบ้างไหมเป็นผู้ชายทั้งคู่เนี่ย
ครับ ไม่ค่อยมีครับ
อืม
มีก็ตามภาษาเด็กๆแหละครับนิดหน่อยส่วนเรื่องเรื่องอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับ
ครับนิดหน่อยนะ เรื่อง ไม่มีเรื่องใหญ่ๆเรื่องอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วจะช่วยกันมากกว่า
ครับอืม
อ่า ถ้าส่วนใหญ่แล้วผมโดนแกล้งเงี้ยเขาก็ไปช่วย
<laughs> อ้าวกลายเป็นน้องไปช่วยพี่นะ <laughs> ไม่ใช่พี่ช่วยน้องนะเออนะครับอ๋อก็อืมตอนที่ขวัญได้แชมป์ซีเกมที่อินโดนีเซีย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นได้ไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพเลยไหมครับ
ยังครับก็ผมติดเอเชียนเกม
อืม
ที่กรุงเทพครับ
ครับอ่าที่ช้างชัยโยนะปีนั้นอ่ะ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ปีต่อมาก็ค่อยไปแข่งที่อังกฤษ
อังกฤษอืมตอนนั้นอันดับโลกเป็นไงบ้าง
ครับ ตอนนั้นผมอยู่ในรอบคัดเลือกอยู่ครับตอนนั้นตอนนั้นเอ่อท่านวิรพลอดิเรกสาร
ครับ ครับ
เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมทั้งหมด
ครับ
ครับในการเดินทางก็สนับสนุนผมอยู่หลายปีครับ
อืม ครับ
ครับตอนนั้นท่านเป็นสสอยู่
อืม อ่าฮะ
ครับ
แล้วอันดับสูงสุดอันดับโลกสูงสุดที่เราทำได้นี่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
อืมถ้าเกิดอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยผมรู้สึกว่าอันดับประมาณหกสิบหรือห้าสิบกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นทางการเนี่ยตอนนั้นผมอยู่อันดับที่เจ็ดสิบ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะตอนนั้นพี่พี่ต๋องก็ยังเล่นอยู่
ครับ เล่นอยู่ครับ
โอ้ยังเป็นมือหนึ่งของไทย
ตอนนั้นพี่ต๋องอยู่ในท็อปสามสองอยู่เลย
โอ้โหไทยทอร์นาโดนะครับฉายาของคุณต๋องศิษย์ฉ่อยนะไทยทอร์แล้วแล้วขวัญสระบุรีมีฉายาไหม
ใช่ครับใช่ ก็ขวัญสระบุรีครับ
ก็ขวัญสระบุรีเลยนะไม่มีอะไรต่อท้ายนะเป็นแบบขวัญทอร์นาโดอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
ใช่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อ่าฮะ
ผมนี่จะมีฉายาก็คือที่ที่พวกพี่ๆเขาตั้งให้ก็คือ
ครับ
slow but sure
อ๋อ
ครับเพราะผมจะช้าแทงช้าแทงช้ามาก
ช้า แล้วอย่างนี้ไม่โดนแฟนๆกีฬาหรือโดนเพื่อนๆแซวว่าเก่งไม่กลัวนะกลัวช้า
อ่าใช่ครับ <laughs> โดนแซวบ่อยครับผมโดนแซวบ่อย
<laughs> อ่าฮะครับก็จะเหมือนนักสนุกเกอร์ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นอังกฤษหรือใครคนหนึ่งอะช้ามากจนคู่ต่อสู้ในยบ่น
ครับ
ที่เพิ่งการแข่งขันในระดับโลกที่เพิ่งผ่านมาครับท่านผู้ชมจนอาจจะมีการออกกฎออกกฎใหม่ว่าต่อไปในนักสนุกเกอร์จะต้องใช้เวลาให้น้อยลงแต่ก็ยังไม่ได้มีการร่างกฎกติกาอย่างเป็นทางการออกมานะครับเจ้าของฉายาช้าแต่ชัวร์ไม่ใช่ก้มเป็นลงนะครับอีกคนเป็นก้มเป็นลงนะอีกคนก้มเป็นลงอ่าแล้ว
ครับ ครับครับ
อ่าหลังจากที่ไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพได้แชมป์ประเทศไทยได้แชมป์ซีเกมช่วงนั้นชีวิตพีคมากอยู่ดีหายไปหายจากเอ่อเป็นเพราะไปทำธุรกิจแล้วก็เหตุผลส่วนตัวอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ ครับ
รู้สึกท้อแท้ไหมครับตอนที่เราแบบมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสนุกเกอร์เลยทั้งนั้นเป็นกีฬาที่เรารักอย่างเงี้ย
เออรู้สึกท้อแท้ไหมก็ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าชีวิตผมก็คือเปลี่ยนไปเลย
ครับ ครับ
เปลี่ยนไปเลยทางที่แทนที่เราจะอยู่กับโต๊ะสนุกเกอร์ทั้งวันกลับมาต้องมานั่งอยู่ในห้องออฟฟิศอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เปลี่ยนครับชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยน
ครับแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ท้ออะไรครับ
รู้สึก ครับ
ครับ
อืมเพียงแต่ว่าเบื่อเพราะว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ครับใช่ ใช่
แล้วมีวิธีจัดการรับมือกับไอ้ความท้อแท้ความเบื่อหน่ายอะไรยังไงบ้าง
ก็บางครั้งก็ออกไป ซ้อมบ้างครับออกไปแทงเล่นตามสโมสรตามคลับ
ครับอืม
สนุกเกอร์คลับต่างๆครับ
อืมแล้วเวลาเราไปเล่นอะไรเงี้ยคนจำได้ไหมว่าเราก็คือขวัญสระบุรี
จำได้ครับ
แล้วคนที่จำไม่ได้มีไหมไม่รู้จักมีไหม
มีครับ
มีเหมือนกัน
<laughs> มีครับ
นี่ไปหลอกเล่นกินตังค์เขาเลย <laughs> มีนะมันต้องมีนะอย่างนี้นะ
<laughs> มีครับมีครับมี
เออประเภทแบบเห็นนั่งเฉยๆนะชวนเล่นซะเลย
ใช่ครับใช่
แหมไม่รู้เลยว่าชวนแชมป์ประเทศไทยเล่นนะครับโดนไปแล้วป่านนี้กลับไปร้องไห้ที่บ้านแล้วแล้วช่วงที่เราท้อแท้เราเบื่อหน่ายเนี่ยกำลังใจหลักๆที่ได้เนี่ยมาจากใครครับ
เอ่อก็ต้องเป็นภรรยาครับ
ครับ
ภรรยาแล้วก็ ทางพ่อกับแม่ครับ
ครับ
ที่ช่วยแต่จริงๆแล้วผมว่าภรรยาผมถือว่า ดีครับช่วยผมช่วยผม ช่วยให้กำลังใจตลอดไม่ว่าไม่ว่าในช่วงที่เราแข่ง
ครับ
ในช่วงที่แข่งขันหรือว่า ในช่วงที่เราไม่ได้แข่งเขาก็ให้กำลังใจตลอด
อืม
ไปเชียร์แทบจะทุกครั้งครับ
ครับ ภรรยาเป็นคนไทยหรือเปล่าเอ่ย
คนไต้หวันครับ
อ๋อเป็นคนไต้หวันนะครับแหม
ครับ
ทำไมทำไมรู้จักกันได้ที่ไหนครับ
ก็ต้องรู้จักกันได้ที่ในโต๊ะสนุกครับพอดีผมรู้จักกับน้องชายเขาก่อน
จริงเหรอครับ อ๋อ
ครับ
ฮะก็เลยครับอ๋อรู้จักน้องจีบพี่ซะเลย
ใช่ครับ
แหมนิสัยคล้ายๆกันเลยท่านผู้ชม <laughs> อ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งก็คืออย่างที่คุณขวัญบอกว่าเป็นเพราะได้สปอนเซอร์ดีเห็นแรงบันดาลใจจากน้องชายด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เป้าหมายต่อไปตั้งไว้ที่ไหน
ก็ต้อง โฟกัสไปที่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ
ก็อยากจะอยากจะ ทำให้ได้
ครับ
ครับ
นี่คือเป้าหมายของเรา
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าปีนี้นี่ ในเมื่อได้สองรายการแล้วถ้าเกิดผมได้อีกรายการนี้นี่ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับเพราะว่า
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้แชมป์ประเทศไทย
อืม
ครับ
ว่าคู่แข่งเยอะแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะพวกที่ห้อยท้ายด้วยสระบุรีนี่เยอะมากน้องชายตัวเองถ้าเจอกันเองนี่ก็โอ้โหหนักอกหนักใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
<laughs> ช่วงหน้าครับเรายังอยู่กับขวัญสระบุรีครับ